ผาด่างเพชรยินดีครับ
โอ้เสียดายไหมอะ
ก็เสียเสียดายครับ
อืมคิดว่าเราไปพลาดจุดไหนครับไฟล์นี้
ล้มยกสี่นิดนึงครับผม
อืม
ครับแล้วก็ไปทะเลสไลด์ไปเลยครับ ก็เสียดายครับ
อืม อืม
เป็นไปได้ก็อยากแก้มือตัวเดิมครับผม
พอจังหวะที่เราก่อนหน้านั้นที่ก่อนจะไปพลาดล้มนี่สถานการณ์นี่คิดว่าเป็นไง
น่าจะเขาน่าจะไปครับผมเขาเขาเตรียมเตรียมไปอยู่แล้วครับ
อืม แต่เราก็ไปพลาดก่อนใช่ไหม
พลาดก่อนใช่ครับ
อืมจุดนี้ก็ทำให้เราไปแพ้ในไฟล์นี้
ครับเสียเสียดายครับผม
อืมอยากเสริมจุดไหนให้ดีกว่านี้อ่ะไฟล์หน้า
ก็เสริมลูกแข็งแรงให้มากกว่านี้ครับผม
อืม
ครับตอนนี้ยังสเปซสปาออนแอนอยู่ครับ
แล้วคู่ชกมาเป็นไงไฟล์นี้
ผู้ชกเขาก็มามาดีครับผมเก่าครับได้
อืม
เก่าเร็วเลยครับ
ถ้าเจออีกครั้งหนึ่ง อยากพิกัดไหนครับที่คิดว่าเหมาะสม
พิกัดขอเป็นร้อยสิบสี่สี่สิบห้าเพิ่มเปลี่ยนไหนครับ
อืมอืมอืม อาชีพเท่าไหร่ไฟล์นี้
อาชีพประมาณเกือบแสนครับ
เกือบแสนเลย
ใช่ครับผม
เสียดายนะ
เสียดาย
อยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ฝากอยากฝากขอโทษทีมงานพลคุณและทีมงานในบางทีที่มาตามเชียร์ตามผมวันนี้ครับ
บอก เอฟ ซี เราหน่อยเราเป็นคนจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภูครับขอโทษแฟนมวยทุกคนนะที่คอยเชียร์
โอเคครับเป็นกำลังใจให้น้องชาย
ครับผม